ลองจินตนาการนะ ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยดาวนับล้านล้านดวง มีดาวเคราะห์มากมายที่ลอยอยู่รอบๆ ดาวฤกษ์เหมือนกับระบบสุริยะของเรา แต่คำถามคือทำไมโลกถึงเป็นที่เดียวที่เรารู้ว่ามีชีวิตซับซ้อนเกิดขึ้นได้จริง หลายคนมักคิดว่า อ๋อ ก็เพราะโลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กำลังดี มีน้ำ มีอากาศไง แต่ความจริงมันลึกกว่านั้นเยอะ เพราะใกล้ดวงอาทิตย์พอดี ต่อให้พอดีเป๊ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตแบบเราจะเกิดขึ้นได้ มันต้องมีเงื่อนไขอีกเป็นชั้นๆ แบบที่ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป โลกอาจไม่ใช่โลกที่เราเห็นในตอนนี้ เราอาจไม่มีทวีป ไม่มีมหาสมุทร ไม่มีฤดูกาล ไม่มีการวิวัฒนาการ และสุดท้ายเราอาจไม่มีอยู่เลย เราจะค่อยๆเปิดทีละชั้นว่า อะไรคือตัวแปรที่ทำให้โลกน่าอยู่จริงๆ ตั้งแต่เกราะล่องหนที่ปกป้องเราจากรังสีอวกาศ ดวงจันทร์ที่ช่วยรักษาความเสถียรของฤดูกาล จนถึงระบบภายในโลกที่หมุนเวียนทรัพยากรอยู่ตลอดเวลา แบบที่ต่อให้มองด้วยตาเปล่าก็ไม่มีวันรู้ และท้ายที่สุดคุณอาจค้นพบว่า โลกใบนี้ไม่ได้ธรรมดาเลย มันคือดาวหายากในจักรวาลที่กว้างใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการได้ หลายคนเคยได้ยินคำว่า โลกอยู่ในเขตโกลดิล็อกส์หรือระยะพอดีจากดวงอาทิตย์ ที่ทำให้น้ำบนโลกอยู่ในสภาพของเหลวได้ ก็เลยบอกว่า โลกอยู่ได้เพราะอยู่ตรงนี้แหละ จบ แต่จริงๆ แล้วการอยู่ในเขตอยู่อาศัยเป็นแค่เงื่อนไขเริ่มต้นเท่านั้น ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมด ลองนึกภาพแบบนี้ ถ้าเราเอาโลกไปวางตำแหน่งอื่นอีกนิดเดียว มันอาจจะหนาวจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งทั้งใบ หรือร้อนจนทะเลทั้งหมดระเหยจนหมด แต่แม้ต่อให้เราอยู่พอดีกับดวงอาทิตย์ ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะเกิดชีวิตซับซ้อนแบบเราได้ เพราะสิ่งที่กำหนดว่าดาวเคราะห์จะอยู่ได้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องอุณหภูมิ แต่รวมถึงลักษณะพื้นผิวและชั้นบรรยากาศด้วย ตัวอย่างที่เห็นชัดมากคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กว่าโลกเดียว แต่ผลคือมันมีบรรยากาศหนาทึบเป็นพิษ อัดแน่นด้วยก๊าซเรือนกระจก จนพื้นผิวร้อนทะลุระดับที่โลหะบางชนิดสามารถอ่อนตัวได้ นี่คือระยะใกล้พอดี แต่สภาพแวดล้อมไม่พอดีจึงอยู่ไม่ได้ ในทางกลับกัน ดาวอังคารอยู่ในระยะที่บางครั้งก็ใกล้เคียงอยู่ได้ แต่ไม่มีมวลมากพอจะจับบรรยากาศไว้ทำให้อากาศบางเฉียบ รังสีกระแทกพื้นแบบไม่กรอง ผลคือมีน้ำแต่รักษาไว้ไม่ได้ นี่คือระยะเกือบพอดี แต่ระบบรองรับชีวิตไม่พอดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดว่าโลกน่าอยู่ เรากำลังพูดถึงสมดุลที่ละเอียดมาก ระหว่าง ระยะจากดวงอาทิตย์ ความเสถียรของพลังงานแสง โครงสร้างพื้นผิว ธาตุที่ประกอบกันในบรรยากาศ สิ่งเหล่านี้ต้องทำงานสอดคล้องกัน แบบที่พลาดเพียงชั้นเดียว โลกอาจไม่ใช่โลกที่มีชีวิต และสิ่งที่น่าสนใจคือ ในจักรวาลมีดาวนับไม่ถ้วน แต่ดาวเคราะห์ที่อยู่พอดีทั้งระบบแบบโลกยังเป็นสิ่งที่เราพบได้น้อยมาก น้อยจนทำให้นักดาราศาสตร์จริงจังกับแนวคิดว่า โลกอาจไม่ใช่ดาวธรรมดาเลย แต่เป็นดาวที่เงื่อนไขทุกอย่างประจวบเหมาะพอดีในระดับที่น่าทึ่ง ถ้าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราอาจเห็นเพียงความมืดและดวงดาว แต่ในอวกาศนั้นไม่ใช่ที่ว่างเงียบสงบอย่างเราจินตนาการ ที่นั่นเต็มไปด้วยอนุภาคพลังงานสูง รังสีที่สามารถทำลาย ดี เอ็น เอ และลมสุริยะที่พัดแรงยิ่งกว่าพายุใดบนโลก สิ่งเหล่านี้คือภัยคุกคามพื้นฐานของชีวิต และถ้าโลกไม่มีอะไรปกป้อง ชีวิตบนผิวโลกคงไม่เคยมีโอกาสได้เริ่มต้นด้วยซ้ำ และนี่คือจุดที่สนามแม่เหล็กโลกเข้ามา มันเป็นเหมือนเกราะกำบังล่องหนที่ล้อมรอบโลกไว้ตั้งแต่แกนกลางจนถึงอวกาศชั้นนอก เรามองไม่เห็นมัน แต่เราทุกคนอยู่ภายในมันตลอดเวลา เกราะนี้เกิดจากแกนกลางของโลกที่เป็นโลหะเหลว หมุนตัวและสร้างกระแสแม่เหล็กขนาดมหึมา เส้นพลังงานของมันกางออกเหมือนปีก ปัดอนุภาคพลังงานจากดวงอาทิตย์ให้เบี่ยนออกไป แทบทั้งหมดไม่เคยแตะพื้นผิวโลกเลย ลองคิดแบบง่ายๆ แค่ไม่มีสนามแม่เหล็กโลก บรรยากาศของเราจะถูกลมสุริยะเป่าออก เหมือนเปลือกกล้วยถูกปอกออกทีละชั้น จนท้องฟ้ากลายเป็นว่างเปล่า มหาสมุทรระเหย พื้นผิวไหม้ และโลกก็จะค่อยๆ กลายเป็นทะเลทรายเงียบไร้เสียงชีวิต นี่คือเหตุผลที่ดาวอังคาร แม้เคยมีน้ำ ก็ไม่สามารถรักษามันไว้ได้ เพราะมันไม่มีเกราะป้องกันแบบโลก เรามักพูดถึงปัจจัยที่เอื้อต่อชีวิต แต่เรามักลืมไปว่าชีวิตไม่ได้ต้องการแค่ที่อยู่อาศัย แต่มันต้องการความปลอดภัยระดับจักรวาล และสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปในแกนกลางของโลกกำลังทำงานเงียบๆเพื่อให้เรามีโอกาสหายใจ พูดคุย รัก และมีชีวิต ลองจินตนาการว่าทุกครั้งที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โลกใบนี้กำลังปกป้องเราจากอวกาศที่ไม่ปราณี โดยที่เราไม่เคยรู้ตัว โลกไม่ได้แค่น่าอยู่ โลกกำลังปกป้องเราอยู่ตลอดเวลา เวลามองดวงจันทร์ เรามักคิดถึงมันเป็นเพียงดวงไฟสีขาวบนท้องฟ้า บางคืนกลม บางคืนขาบ บางคืนก็หายไป แต่ในความเป็นจริง ดวงจันทร์คือหนึ่งในเหตุผลที่โลกสงบพอให้ชีวิตเกิดขึ้นได้ ลองจินตนาการว่า โลกเป็นลูกข่างที่กำลังหมุนอยู่ ถ้าแกนหมุนนั้นไม่มั่นคง มันจะโคลงไปมา แกว่งเอียง และส่ายซ้ายขวา จนฤดูกาลบนโลกเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วในเวลาอันสั้น ฤดูร้อนอาจร้อนจนมหาสมุทรเดือด ฤดูหนาวอาจหนาวจนพื้นผิวกลายเป็นน้ำแข็ง และเมื่อการเปลี่ยนแปลงรุนแรงขนาดนั้น ชีวิตซับซ้อนที่ต้องใช้เวลายาวนานในการวิวัฒนาการ แทบไม่มีโอกาสตั้งหลักเลย แต่โลกไม่เป็นแบบนั้น เพราะโลกมีดวงจันทร์ขนาดใหญ่คอยถ่วงอยู่ แรงดึงดูดของดวงจันทร์ทำหน้าที่เหมือนมือที่ประคองลูกข่างทำให้แกนหมุนของโลกนิ่งและคงตัว ฤดูกาลหมุนเวียนอย่างเป็นจังหวะ ฝน ต้นไม้ วัฏจักรอาหาร ทุกอย่างเกิดซ้ำและเกิดซ้ำอย่างมีระเบียบ และนี่คือหัวใจสำคัญของการเกิดชีวิตระดับสูง ความเสถียรในระยะยาว เพราะชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว ปีเดียว หรือศตวรรษเดียว ชีวิตต้องใช้เวลานานอย่างนึกไม่ถึง กว่าจะค่อยๆ เปลี่ยนจากเซลล์เล็กๆ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดิน พูด คิด และสร้างได้เหมือนเรา ดวงจันทร์จึงไม่ใช่ของตกแต่งท้องฟ้า แต่มันคือผู้พิทักษ์สมดุลภูมิอากาศ ผู้รักษาจังหวะการหมุนของโลก ผู้สร้างความสงบให้ชีวิตค่อยๆเติบโต โลกไม่ใช่แค่ดาวที่มีชีวิต โลกคือดาวที่ชีวิตมีเวลาจะเติบโตได้ และดวงจันทร์คือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ เงียบๆ ไม่เคยพูด แต่สำคัญเกินกว่าจะขาดได้ หลายคนอาจคิดว่า โลกเป็นก้อนหินใหญ่ ๆ ที่อยู่นิ่ง แต่ความจริงคือ โลกกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แบบที่เรามองไม่เห็น และนี่คือสิ่งที่ทำให้โลกเป็นดาวมีชีวิต เปลือกโลกที่เราเดินอยู่ทุกวันไม่ได้เป็นแผ่นเดียว แต่มันถูกแบ่งออกเป็นแผ่นใหญ่หลายแผ่น ลอยอยู่บนชั้นหินร้อนและหนืดใต้พื้น เหมือนแผ่นน้ำแข็งลอยบนผิวน้ำ แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้ค่อยๆ เคลื่อนที่ ชนกัน แยกออก หรือมุดตัวลงไปในชั้นลึก กระบวนการนี้อาจใช้เวลานับล้านปี ช้า นิ่ง แต่ทรงพลังมาก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิต คำตอบคือ มันทำหน้าที่เป็นระบบรีไซเคิลทรัพยากรของโลก เมื่อแผ่นดินมุดลงไปใต้พื้น ธาตุต่างๆ จะถูกละลาย และผลักกลับขึ้นมาใหม่ ผ่านภูเขาไฟ ผ่านการเกิดทวีปใหม่ ผ่านการประทุของแร่ธาตุ และองค์ประกอบที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต กระบวนการนี้ช่วยให้บรรยากาศของโลกไม่ค้าง อยู่ในสภาพสุดขั้ว เช่น ไม่ร้อนจนตาย ไม่เย็นจนแข็ง แต่มันหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง เหมือนการหายใจเข้าและหายใจออกของโลกทั้งใบ ถ้าโลกไม่มีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ธาตุสำคัญหลายอย่างจะไม่ถูกหมุนเวียนกลับมา คาร์บอนไดออกไซด์จะไม่ถูกควบคุม มหาสมุทรอาจระเหยหายไป หรือโลกอาจกลายเป็นน้ำแข็งตลอดกาล ชีวิตซับซ้อนต้องการบ้านที่ปรับตัวได้ในระยะยาว และโลกมีระบบนี้อยู่ในตัวเองมาตลอด ช้า เป็นจังหวะ มั่นคง เหมือนชีพจรที่เต้นเบามากแต่ไม่เคยหยุด ดังนั้น โลกไม่ได้เป็นเพียงดาวที่น่าอยู่ โลกคือดาวที่รักษาความน่าอยู่นั้นด้วยตัวเอง เหมือนมันรู้ว่าในชั้นบรรยากาศ ในมหาสมุทร ในแผ่นดิน มีชีวิตกำลังเติบโตอยู่ และโลกตั้งใจจะไม่ปล่อยให้มันสูญหายไป เมื่อเรามองย้อนกลับไปทั้งสี่สิ่งนี้ เราจะเห็นว่าโลกไม่ได้น่าอยู่เพราะบังเอิญเลย มันอยู่ในตำแหน่งที่พอดี ได้รับพลังงานที่เสถียร มีเกราะล่องหนคอยปกป้อง มีดวงจันทร์คอยประคองความสมดุล และภายในยังคงทำงานเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับชีวิตอยู่เสมอ ทุกหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว ไม่ใช่ปีเดียว และไม่ใช่ยุคเดียวของมนุษย์ มันคือผลลัพธ์จากเวลาหลายพันล้านปีของเหตุการณ์ที่ประจวบเหมาะ ละเอียด ซับซ้อน และแทบจะเป็นไปไม่ได้ซ้ำสอง เราไม่ได้เกิดขึ้นเพราะทุกอย่างเป็นอย่างที่มันเป็น เราเกิดขึ้นเพราะโลกทำงานเพื่อให้ชีวิตเกิดขึ้นได้ และเรากำลังอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์หายากระดับจักรวาล เพราะฉะนั้น เมื่อเรามองท้องฟ้ายามค่ำคืน ลองหยุดเงียบสักครู่ แล้วคิดว่า ในจักรวาลกว้างใหญ่เหลือเกินนี้ มีสักกี่ที่ที่มีชีวิตลืมตาขึ้นมาได้เหมือนเรา บางที บ้านของเราที่เราเห็นจนชิน อาจเป็นของมีค่าที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมี และคำถามสุดท้ายของวันนี้คือ คุณคิดว่าในจักรวาลนี้มีโลกแบบเราอีกกี่ใบ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลย เพราะคำตอบของคุณอาจเปลี่ยนมุมมองของใครอีกหลายคนก็ได้